สวัสดีค่ะ วันนี้เรา จะเอาต้นไม้อันนี้คือต้น หยกกำแพงเมืองจีนนะคะ ก็ หยกกำแพงเมืองจีนนี่คือ มีลักษณะเป็นสีเขียว แล้วก็มีหนาม แล้วก็ เวลาปักชำห้ามจางยางนะคะ เพราะอาจให้ถึงเสียชีวิตได้ เพราะยางมันจะกัดนะคะ ทำให้ถึงตายได้เช่นเดียวกันนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้ ทนค่ะ ทนแดดทนฝนนะคะ ก็ นิยมปลูกในบ้านนะคะ เป็นไม้เสริมโชคลาภนะคะ คนเฒ่าคนแก่ชอบปลูกเอาไว้ในบ้านกันนะคะ แล้วก็เหมือนต้นคริสตัสนะคะ คือ ใช้ดินร่วนนะคะ ปลูกแล้วก็เอา เอามาปลูกนะคะ แล้วก็มันก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เอาไว้ถึงสิบปี สิบห้าปีก็ได้นะคะ ก็ลองหามาปลูกกันนะคะ ราคาไม่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็ราคาหลักร้อยนะคะ หาได้ง่ายตามท้องตลาดนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ